อันนี้นี่ น่าจะเป็นหลุมระเบิดนะครับหลุมระเบิดสมัยตะกี้ตะเก่าเนาะ บ่แม่นสระแม่นหยังไดเพราะว่าสระนี่เฮาสิบ่มีความสามารถ จกได้นะครับเนาะเพราะว่าเป็นหินเป็นหยังก็น่าจะเป็นหลุมระเบิดที่สมัย ขับไล่คอมมิวนิสต์ นะครับเนาะสมัยพ.ศ. 2514นะครับ ที่เขาเจ้าลบสู้กันก็ ถูกลูกระเบิดลูกปืนใหญ่นะครับลงแล้วก็กลายเป็นสระในปัจจุบันนี้นะครับเนาะ สำบายดี FC และผู้ติดตามสุคู่สุคนระเบิด ตอนนี้เสือเก่ง The story นะครับ อยู่ที่อนุสรณ์สถาน ภูพานน้อยนะครับเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งแล้วก็มา สืบประวัติความเป็นมานะครับเนาะ
1514ถึง15
2514ถึง15ตอนเขาตีกันอยู่นี่เนี่ยนะ
นั่นละ
ครับไล่คอมมิวนิสต์นะ
นั่นละช่วงนั้นละ บางที่สิประมาณสิ2543บ่12 13นี่เนี่ยกำลังเดือดอยู่นะ
12 13กำลังเดือดอยู่
เดือดตอนนั้นนะ10ประมาณพุ้นละ
ตีแสดงว่าตีอยู่ช่วงนั้นคือประมาณปี2ปีก็จบแม่นบ่นี่เนาะ
เท่าซีรีส์ก็
ตีบ่ถึงเนาะ
ยิ่งตอนนั้นปีค่อยเกิดพวกพอดีนะมา คำมันสงบปีนั้น น่าเก
สงครามนาแก่สมัยนี้เนาะ
สงบ ระยะนั้น ตอน
2514โอ้แสดงว่า
ค่อยเกิดพอดี
มันก็เกือบ40-50ปีได้เนาะ
นั่นละ
ประมาณ40-50ปีหลังเจ้าก็หาก็เกิดค่อยก็หาเกิด ยายเราก็ กำลังเป็นวัยรุ่น
นั่นละช่วงนั้นละ
ช่วงนะ
เครื่องบินรบเขาก็ ซื้อมาตอนนั้นเนาะกับเกิดช่วงนั้น พระเจ้าอยู่หัวซื้อมา
พระเจ้าอยู่หัวซื้อมาตอนนั้นซื้อมาซอยให้รัฐบาลทหารไทยเนาะ
นั่นละ
สู้รบขับไล่คอมมิวนิสต์สมัยตะกี้ อันนี้คือเราเกิดมาทันสมัยนั้นนะครับทุกคน สมัย40ปี50ปีเราเป็นคนตะกี้ตะเก้าหูจัก
เกิดก็ยังน้อยอยู่
ครับอันนี้คือบังเกอร์สมัยสงคราม40ปี50ปีสมัยทหารไทยเพิ่นขับไล่คอมมิวนิสต์นะครับเนาะ
นี่แหละ
โอ้นี่บังเกอร์อันนี้เนี่ยกันระเบิดได้อยู่บ่นี่
อันนี้นะ กันได้แต่ลูกปืนมั้งนี่
ลูกปืนเนาะระเบิดสยันมีเลยเนาะ
บ่ยังบ่เหลือ
โอ้อันนี้มาในนี่นะครับเบิ่งบังเกอร์ครับทุกคน เวลาเขารบกันเท่ากันลี่อยู่นี่แหละเนาะ
พี่จีครับ
เอาไปจีมากกับกายปืดกายปืดไปเนาะ
นั่นละ
โอ้
บางอย่าง
บางอย่าง โอ้นี่ครับทุกคน โอ้ทหารเขาเข้ามา ประจำการมานี่แล้วนี่
นี่แหละนี่แหละ เพิ่งสร้างเสร็จ
เพิ่งสร้างเพิ่งบูรณาการเสร็จเนาะ
นี่แหละนี่แหละ
หลังจากจบสงครามนะเขาก็เอามาไว้ให้เด็กน้อยเข้าค่ายลูกเสือ
นี่แหละ ลูกเสือลูกเสือ
อันนั้นเด้ได้ยินข่าวว่าลุมระเบิดบ่นะ
นั่นนะ
ไปพาไปเบิ่งลุมระเบิดเนี่ย
ฐานปืน
โอ้ฐานปืนใหญ่ โอ้
ฐานปืนใหญ่ตัวนั้นนะ
สมัยสงครามนาแก่คอมมิวนิสต์ ว่าง่ายๆแล้วคือคอมมิวนิสต์นี่อยู่แถวนี้แล้วเขามาตีครับไล่เขาไปมันบ่
อยู่ดง
โอ้อยู่ดงผู้ แต่ว่าเขามาตั้งฐานอยู่นี้
หมดแล้ว
ฮะ
อันนี้ของทหาร
โอ้อันนี้ของทหาร
ของทหารรัฐบาล
โอ้ของทหารรัฐบาลที่มาตั้งไว้แล้วก็
นี่แหละ
เป็นฐานในต่อสู้หรือว่าเป็นฐานกระจายกำลังออกไปเนาะ
นั่นแหละ
โอ้ มาแล้วเฮาละเอาปืนใหญ่มาตั้งไว้นี่
นี่แหละนี่แหละ
นี่ครับมีเป็นบังเกอร์เนาะ
นี่คือฐานปืน
ฐานปืน
ฐานปืนใหญ่
เวลา ทหารเขาออกรบออกอย่างกะ ถ้าเกิดเขาขอสนับสนุนปืนใหญ่ก็ให้ยิงมาจุดนี้จุดนี้
นั่น
โอ้ ว่าอันคอมมิวนิสต์อยู่หมองนี้เด้อ
นั่นละ
ให้ยิงลงจุดนี้
นั่นละ
โอ้อันนี้คือฐานปืน ครับเล่ากับเป็นคนตะกี้ตะเก้านะครับ ทุกคนแล้วก็ฮู้มด ฮู้ฮดเครื่องบินสมัยนั้น ในหลวงซื้อเครื่องบินมาให้ทหารรบ นะครับ สมัยนั้นก็เป็นเครื่องบิน ระดับสูงอยู่ได้ ยี่ห้อยังก็สมัยนะ
OV10
OV10 ครับอ๋อเฮายังเกิดบ่ทันครับทุกคน แต่เราฮู้จักยี่ห้อเครื่องบิน OV10 และกับปัจจุบันนี้ก็ ปรับ ความทันสมัยขึ้นมาเป็นสติล เนาะ
เดี๋ยวนี้ มันเป็นกิเพน
โอ้กิเพน
กิเพนมาแทน
โอ้สุดยอดเลย โอ้ทหารใหญ่คือเอาปืนใหญ่มาตั้งไว้จุดนี้แล้วก็
นี่แหละ
รอสัญญาณจากทหารที่ลาบออกไปนะ
นั่น
ว่าโอเคให้ยิงมาจุดนี้เด้อครับไล่คอมมิวนิสต์จุดนี้จุดนี้เขาก็ยิงไป
นั่นละ
เขาจับเรดาร์เจ็บอย่างไปเนาะ
นั่นละ
แสดงว่าจุดพุ่นกับแม่นบ่
แม่น
ไปพาไปเบิ่งนะครับ ท่านนี่โอ้สมัยนั้นน่าจะเป็น นายพลนำทีมออกรบก็ได้เจ้านี่เนาะ แต่ในนี้เป็นกองหนุนสิก่อนแล้วเขาก็ จังใดเขาคอไปภาคใต้กับไปเนาะ
อ่านหนังสือบ่ได้
บุยกะยาเขาก็ทนยิงปืนเป็นเนาะ โอ้ตัวนี้ก็แม่น ปืนใหญ่แสดงว่าปืนใหญ่ที่ใช้ขับไล่สมัยนั้นนี่มีสองจุด
สอง
มีสองฐานไว้ง่ายไป นี่ครับทุกคน อันนี้คือเป็น ฐานประจำการ ทหารไทยสมัยนั้นนะครับเนาะ แม่นไผเป็นนายกสมัยนะ
สมัยนั้นนะ
ครับ
เนี่ยมันเปรมบอก
โอ
เป็นเปรมเป็น
้ นายกเปรมเนาะ
นั่นสมัยพุ่นเด้อ
มันสมัยใหม่แล้วอันเปรมนี่เนาะ
เป็นเปรมเป็นสวลิตแม่นหยังพุ่นเด้อ
โอ้ ครับ
คึกฤทธิ์ปาโมดพุ่นเด้อ
สมัย
แม่นหยัง
40-50 ปีหลังเนาะ
นั่นละ
ไปบ้านนี้ อันพูดเด้ฮู้จักอยู่บ่อันสถานน่ะนะปืนใหญ่เห็นบ่ปืนใหญ่ตั้งอยู่
โอ้เขาสู้สิ
โอ้โซซิเนาะ โอ้ นี่ครับทุกคนเฮาก็มา จุดที่สมัยเฮายังน้อยยังเนาะอยู่ภูพานอันนี้เขาเอิ้นภูพานน้อยเนาะ
ภูพานน้อย
ภูพานใหญ่ละสิอยู่แถวเมืองสกลขึ้นไป
นั่นละ
กาฬสินธุ์
มันต้อง
ภูพาน
เลื่อยสมเด็จมา
เลยสมเด็จมาเป็นภูพานใหญ่ครับ
ภู
แถวนั้นก็มีค่ายทหารได้
พานใหญ่ มี
ภูเขียวนะแม่นบ่ แล้วก็มีถ้ำพวกถ้ำเสรีไทยเนาะพวก
แล้วก็ต่ำลงไปก็มีฮอด สำนักกัน นั่นหมดแหละมีตำนักกัน
พระตำหนัก
นายหลวง
พระตำหนักในหลวง
คือบ่พาไปเบิ่งห้องใต้ดินพุ่น
บ่
มีบ่
ห้องใต้ดินพุ่น
มีห้องใต้ดิน
อ๋อไปเบิ่งห้องใต้ดินปะ
นี่ยังรัดไปนี่นี่
พาไปเบิ่งหน่อย
บ่
ครับ โอ้มีห้องใต้ดินนะครับสมัยสงครามสมัยนะ เฮาเกิดบ่ทันนะคนรุ่นใหม่ก็ ที่ นักเรียนก็ได้เรียนแต่ในหนังสือนะครับแต่ว่า
ห้องกระบะดินน้อย
ฐานที่จริงนี่เฮายังบ่เคยมาเห็นกะจุดนี้เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งนะครับเนาะมีห้องใต้ดินนะครับมีฐานปืนใหญ่2ฐาน นะครับ อยู่ภูพานน้อย อำเภอนาแก่ จังหวัดนครพนมติดกับ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ
ดงหลวงกับนาแก่
ดงหลวงกับนาแก่สองพี่น้องสองฝั่งเนาะ แถวนี้ก็เป็นจุดที่ กำลังพลทหารครับ กองบัญชาการที่สมัยตะกี้เก่าเนาะ
อย่าเผาเว้าห้องใต้ดินเด้อห้องกระบะ
นี่ครับเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเขาเจ้าสมัยตะกี้เขาสิใส่ปูนใส่หินนะเพราะว่า
ห้องกระบะ นี่
ถ้าเกิดมีการ
มี
สู้รบกันนี่มันก็ สิป้องกันได้ดีนะครับบ่คือ กำแพงไม้คือซุมือนี้นะครับนี่เห็นบ่เป็นหินเป็นปูนเบิด
ห้องใต้ดิน
แต่เขาเจ้าก็ ปรับตกแต่ง ให้เป็นท่านสมัยเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับเนาะ โอ้แถวนี้กว้างหลี ป่าไม้ก็อุดมสมบูรณ์ ขนาดนี้ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ซ้ำนี่เนาะ สมัยตะกี้ซ้ำใดเนาะฮอดได้ ปืดเข้ามาพอแล้ว
นี่
อันนี้บ่
เป็นแบบนี้แหละ
โอ้อันนี้มันยังป้อมได้นี่
พร้อม
โอ้
บังเกอร์รุ่นแรก
โอ้ บังเกอร์รุ่นแรกครับทุกคนนี่ บังเกอร์รุ่นแรกลังปืนกล โอ้
บังเกอร์รุ่นแรก
อันนี้บอกห้องใต้ดินนะ
อันนี้มันเป็นบังเกอร์รุ่นใหม่นะ
อันนี้นะ
รุ่นใหม่
โอ้นี่ครับอันนี้คือ บังเกอร์หรือว่าหลุมหลบภัยนะครับเนาะเดี๋ยวเราลงมาเบิ่งกัน มาอัญญาลงมา โอ้เราได้ไกลเองพักเลย
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
โอ้อันนี้รุ่นใหม่เป็นบังเกอร์รุ่นใหม่
เขาคิดคนมาจากเวียดนาม เวียดนามมันเป็นแบบนี้แหละเวียดนาม
โอ้
โจมตียากเวียดนาม
มองสองตัวยิ่ง
<laughs> โอ้
เวียดนาม แบบนี้เลย
โอ้ เลียนแบบเขามาเนาะ มีพัดลมมีอย่างพร้อมสมัยกี้นะครับมีฟืนมีไฟ
ยึดยากแต่เวียดนาม สุดท้ายก็ตายคือเขา
โอ้
คือจอมพลยังไงอยู่สหรัฐเนี่ย จัดการ นั่นนะ
อันนั้นมันยังนะ
ลานยาโม
โอ้
แต่ว่าลานยาโม
อันนี้คือลานยาโมลานยาโมคือเพิ่นเอาไว้แบบ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสมัยเฮาสงครามเนาะโอ้ยนี่โอ้สาธุเด้อศาลเจ้าพ่อภูพาน
แต่รักวิชาการ
ที่เพิ่นประจำอยู่นะแถวนี้เนาะอนุสรณ์สถานนะครับ ไปเฮาก็ได้การ โอ้
ตัวนี้ เกิดมั้ง
โอ้ หลายครับทุกคนผมบังเกอร์ของทหาร ตั้งขอบแนวสันภูเลย นี่ครับเรียงขึ้นมา แสดงว่า ถ้าเขาสิมาบุกนี่แสดงเพื่อสิเข้ามาฮอตอันจุดศูนย์บัญชาการนี่โอ้ยากเติบครับเบิ่งบังเกอร์เรียงเป็นเทวเลยครับผม บังเกอร์นึงกับบ่ต่ำเลย10 คน ต้องอยู่ในหัน บ่ซั่นเขาก็เข้ามาลุยล่ะ โอ้ อนุสรณ์สถานภูพานน้อยครับสมัย สงคราม นาแก่ หรือว่าช่วงที่ ขับไล่คอมมิวนิสต์ยุคท้ายๆเนาะ
คล้าย
จะเป็นยุคคอมมิวนิสต์ช่วงท้ายๆแล้ว เจ้าซื้อหยังเจ้าฮะ ซื้อจริงฮะซื้อเล่น
สมหวังแสนสุภา
โอ้สมหวังแสนสุภาสมหวังแสนสุภาครับเป็นคน อยู่ในเขต อำเภอนาแก่เป็นคนเก่าคนแก่ที่ฮู้ประวัติในการ ทำสงครามหรือว่าขับไล่คอมมิวนิสต์สมัยนั้นนะครับเนาะแล้วปัจจุบันเราก็ มาเป็นหมอฮักยานะครับทุกคน เข้าป่าเข้าดง เข้าไปขุดฮากไม้ จนพีสะเล่าพุ่มไม้ใส่ เล่ากับบริยาน ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะก็ใช้ประโยชน์ในด้าน ให้ความรู้ของนักศึกษานักเรียนที่มาตั้งค่ายลูกเสือ เพราะว่า วิวทิวทัศน์แล้วก็ภูมิประเทศครับใช้ได้เด็กน้อยมาเห็นนี่ตื้นตาตื้นใจเลยครับคล้ายๆครับ เป็นทหารสมัยนั้นเลย อันนี้จุดหนึ่งครับเดี๋ยวเรา พาทุกคนมาเบิ่งปืนใหญ่ นะครับสมัย ที่เขาเจ้าใช้ ขับไล่คอมมิวนิสต์ช่วงนะครับ ช่วง40ปี50ปีหลังเนาะ โอ้ ปืนใหญ่ โอ้ยเป็นอันนี้เนาะเราก็บ่เคยเห็นครับทุกคน บ่ ปืนใหญ่ก็ใหญ่สมชื่อดีครับ ต้องใช้กำลังรถหรือว่ากำลังคนผู้เด้อขนง่าย จังได้ซ้ำนี่ ปืนใหญ่ดีครับทุกคน โอ้ ปืนใหญ่ตัวนี้แหละครับที่เป็นปืนใหญ่ ใช้ในการสนับสนุนสำหรับทหารราบที่กระเจ้าออกไป ในจุดของคอมมิวนิสต์เนาะ ครับเนาะทหารราบที่ไปออก ชี้เป้าแล้วก็สั่งให้ขอกำลังจากปืนใหญ่ปืนใหญ่ก็สิยิงปืนไปจุดที่ คอมมิวนิสต์อยู่ที่ทหารราบเขาเจ้าชี้เป้านะครับเนาะ คิดว่าประมาณนั้นครับผม หลังจากเสร็จสิ้นนะครับเนาะภารกิจ ตี คอมมิวนิสต์หรือว่ากลุ่มดาวแดง เพิ่นว่า ตีคอมมิวนิสต์เป็นผลสำเร็จนะครับเนาะ เพิ่นก็ได้มาตั้งอนุสรณ์ สถาน ไว้แห่งนี้นะครับเนาะโดย เพิ่นก็สร้างสัญลักษณ์ ของสถาน ปฏิบัติการ ปราบปรามคอมมิวนิสต์นะครับเนาะสมัยนั้นก็ไว้จุดนี้ ตรงภูพานน้อยนะครับเนาะอำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ติดกับมุกดาหารครับทุกคน นี่ครับ อนุสรณ์สถานแห่งความสงบ ครับผม ก็สิขออนุญาต ปิดคลิป ประวัติคร่าวๆนะครับเนาะของ อนุสรณ์สถาน ภูพานน้อยนะครับผมคือคล้ายๆว่า ฐานที่ ปกป้องหรือว่าขับไล่คอมมิวนิสต์สมัยพ.ศ. 2514 นะครับเนาะประวัติความเป็นมากับบางทีอาจจะ คลาดเคลื่อนนะครับ จริงแน่บ่จริงแน่กะ บ่ให้ว่ากันนะครับเนาะก็ถือว่า คร่าวๆให้ทุกคนได้รับรู้คนรุ่นใหม่นะครับ ที่ บ่จักความประวัติเป็นมา ของ สมัยสงคราม ขับไล่คอมมิวนิสต์นะครับผม ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม คันถึกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ขอบคุณครับ